การปรับลุคของเป๊ปซี่นิดนึง
ครับเป๊ปซี่ก็ก็ถือว่าเป็น iconic brand นะเป็นแบรนด์ที่เป็นระดับโลกนะครับ แล้วก็อยู่กับทุกๆคนมาเป็นเวลา ร้อยยี่สิบห้า ปีแล้วนะ เป๊ปซี่ในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ตลอดเวลา ร้อยยี่สิบห้า ปีของเป๊ปซี่เนี่ยเราก็มีการเอ่อเข้าไปอยู่ในในในใจของคนนะไม่ว่าจะเป็นใน moment ไหนๆนะเป็น moment ของการทานอาหาร เป็น moment ของการเฉลิมฉลอง เป็น moment ของการสนุกสนานกันนะครับ ก็เราก็มีเรียกว่าเป็น brand attitude เนาะในการที่จะเชิญชวนให้ทุกคนออกมาซ่าออกมาสนุกกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ การปรับ branding ครั้งนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วโลโก้นี้โลโก้ก่อนหน้านี้นะครับเป๊ปซี่ก็ใช้มา สิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็การปรับครั้งนี้ก็ถือเป็นการแสดง attitude ของแบรนด์อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นตัวตนของแบรนด์ของเรานะครับ ว่าแบรนด์ของเราเนี่ยต้องการที่จะให้คน กล้าที่จะทำนะครับ ออกมาซ่ากันออกมาสนุกกันให้เต็มที่นะครับ ก็จะเห็นจากโลโก้ที่ดีไซน์นะ ก็จะเป็นสีฟ้าแดงแล้วก็ขาวฟ้าที่เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น electric blue นะแสดงถึงพลังนะครับ แล้วก็มันมีการใช้คำว่าเป๊ปซี่ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ที่แสดงให้เห็นถึงความเต็มที่นะครับ แล้วก็มีขอบสีดำด้วย ก็โลโก้ใหม่ก็จะดูเป็น oversize นะครับ เพื่อจะดูแบบว่ากระแทกตากระแทกใจเต็มที่ครับ
ถามถึงการเลือกพรีเซนเตอร์หน่อยครับทำไมต้องเป็น Baby Monster อะ
ครับก็ก็ที่เล่าอะครับคือเป๊ปซี่เราก็สนับสนุนนะให้ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Gen Z นะครับออกมาแสดงพลังกันทำตามความฝันทำให้เต็มที่นะครับไม่ไม่ไม่หยุดตัวเองเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นน้องๆ Baby Monster เองก็เป็นเด็กๆมาจากหลาย ๆ ประเทศมารวมตัวกันมีความฝันนะครับ แล้วก็ทำเต็มที่เพื่อที่จะให้ฝันนั้นมันกลายเป็นจริง ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตรงคอนเซปต์กับแบรนด์ของเรานะครับในสโลแกนที่ว่า thirsty for more ใช่ไหมแล้วก็ตรงกับตัวตัวแบรนด์ของ Pepsi เองโดยตรงก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น perfect แล้วครับ แล้วว่าที่น้องๆว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เราในช่วงของการ launch new logo new identity ของ Pepsi ครับผม
คุณลดาวันครับวันนี้กับจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ฮะเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆ งานในครั้งนี้นะคะ ทุกๆคนก็คือตั้งใจมากนะคะ ทุ่มเท เพราะว่าจากคอนเซปต์ Identity ใหม่ของเรา global คือ thirsty for more นะคะ หรือว่าซ่าหน่อยไหมเป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม เราก็อยากที่จะสร้างเอ่อกิจกรรมนะคะ ที่เป็นที่จดจำกิจกรรมให้กลุ่ม Gen Z ซึ่งเป็น target ของเราเนี่ย ได้เข้ามาสนุกได้เข้ามาแบบว่าเจอ experience อะไรใหม่ ๆ นะคะ แล้วก็ ผนวกกับการที่เรามีโลโก้ใหม่ ซึ่งเป็น Iconic Globe นะคะเราก็เลยทำเป็นโดม Immersive Dome ขึ้นมานะคะ ก็อยากที่จะให้ทุกคนมามาชมนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของของเอ่อ Immersive Dome เนี่ยนะคะ คือเราก็ทำทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันนะคะ ก็คือมีโซนที่เป็นโซนแรกก็คือเป็นโซน history ของเราก็คือเอ่อ Welcome into the new era ก็คือให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็น history ของเราจากที่คุณอนวัฒน์พูดว่าเออเรามีแบบในส่วนของ history มากกว่า ร้อยยี่สิบห้า ปีนะคะ เราก็อยากที่จะให้เข้ามา ในโซนแรกนะคะ โซนที่ สอง ก็จะเริ่มเป็นโดมแรก โดมแรกก็คือ New Era นะคะ ก็คือเป็นโดมที่เราอยากให้เข้ามาดูโลโก้ใหม่ของเรานะคะ ซึ่งมีความ Pulse Beat ไม่ว่าจะเข้ามามันก็คือมีเรื่องของ sound ที่มีเรื่องของเสียงของ Pulse นะคะ แล้วก็มีในส่วนของโลโก้ที่มี Pulse ต่างๆ แล้วแถมยังมี Interactive สร้างความสดชื่น สามารถที่จะกดเรื่องของน้ำแข็งหรือว่าเอ่อไอหรือว่าฟองต่างๆ ก็คืออยากให้เข้ามาสนุกกัน ส่วนโซนที่ สาม ของเรานะคะ ก็คือเป็นโซน Fizz Panel นะคะ ก็คือเป็นโซนที่สร้างความสดชื่นนะคะ ก็คือมีตัว bubble นะคะ แล้วก็เอ่อความเป็นโคลาโซนสุดท้ายจะเป็นโดมยักษ์ของเรานะคะ ก็อยากให้วัยรุ่น Gen Z เนี่ยเข้ามาเล่นในส่วนของ Interactive เป็น Planet Globe นะคะ เราก็อยากที่จะให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆค่ะ
ความคาดหวังของงานครั้งนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เราอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรือทุกๆคนเลยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาชมโดมเราได้ทุกวันเลยนะคะ เราจัดกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ ที่เปิด Public นะคะ จนถึงวันที่ สาม มีนาคมค่ะ สามารถที่จะเข้าไปเอ่อกดเพื่อที่จะเข้าชมฟรีได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด Pepsi ค่ะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ Facebook PepsiThailand ค่ะ
มาถามถึงศิลปินบ้างครับเนเน่ครับรู้สึกไงบ้างครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับ
ยินดีมากดีใจมากค่ะก็เหมือนเป็นตัวแทนของทุกคนเลยที่แบบทำฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มุ่งสู่เป้าหมายของเราค่ะแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาถ่ายรูปน้องๆก็เชิญชวนน้องๆมาเล่นกันได้ถ่ายรูปแล้ว
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็มีร้องเพลงค่ะแล้วก็มีน้องพ็อกซี่แล้วก็มีน้องพีก็มีคนค่ะแล้วก็ได้เข้าไปในโดมไปถ่ายรูปค่ะสวยงามค่ะสวยมาก
พ็อกซี่ครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับผม
ครับผมจริงๆพวกเรา PROXIE เองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมไม่คิดว่ารอบนี้เป๊ปซี่จะมาเล่นใหญ่อลังการมากๆครับตั้งแต่วันที่พวกเราได้มา
ครับ
blocking เวทีแล้วเราเห็นเวทีคือทุกอย่างแบบอลังการยิ่งใหญ่มากครับผมเรียกได้ว่าแบบพร้อมให้ทุกคนออกไปซ่าด้วยกันแล้วกับเป๊ปซี่แล้ว
อยากให้เชิญชวนหน่อยครับมาเที่ยวงานครับ เชิญชวนมาร่วมงานหน่อยครับ
ครับก็ในฐานะพวกเรา PROXIE ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับเชิญชวน Gen Z ทุกๆคนออกมาซ่ากันนะครับซ่ากันหน่อยไหมนะครับมาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ครับที่เซ็นทรัลเวิลด์กับเป๊ปซี่ครับผม
ครับ อยากให้ผู้บริหารฝากถึงงานหน่อยครับ จัดเมื่อไหร่ถึงวันไหนอะไรบ้างครับ
ครับก็ Immersive Dome เนี่ยนะครับที่เราทำก็จะอยู่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคมนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไปเอ่อแสดงนะครับใน สี่ ภาคทั่วประเทศไทยก็มีที่เชียงใหม่ มีที่ขอนแก่น มีที่หาดใหญ่แล้วก็ที่พัทยานะครับ ก็ติดตามข่าวสารได้ทางทุกทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียของเป๊ปซี่ครับผม
โอเคครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.